แพทย์สมองแนะนำว่าเราไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือตั้งแต่หน้าแรกหรือบทแรกเรียงไปจนจบค่ะ แต่ว่าเทคนิคที่จะทำให้เรานั้นจำได้อยากอ่านจนจบแล้วก็มีแรงใจไม่ท้อไปซะก่อนนะคะ ก็คือการเริ่มอ่านตั้งแต่สารบัญไล่ดูตารางนะคะ ดูหัวข้อดูรูปต่างๆว่ามีตรงไหนที่เราอยากจะอ่านมีตรงไหนที่เราคุ้นเคยบ้างค่ะ ในงานวิจัยชี้ว่าถ้าเผื่อว่าสมองของเราอยากรู้คำตอบ ระบบความจำจะทำงานได้ดีกว่าปกติค่ะ เพราะว่าความจำของเราเนี้ยเขาถูกกระตุ้นโดยโดปามีนนะ คือมีความอยากได้รางวัล มีความอยากรู้นะคะ และเขาก็จะส่งข้อมูลไปที่ฮิปโปแคมปัสว่าเรื่องเนี้ยมันสำคัญนะคะ ยิ่งเขาทำงานร่วมกันก็จะทำให้สมองของเรานั้นจดจำได้ดียิ่งขึ้น นานขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเริ่มอ่านกลางเล่มแล้วเรารู้สึกว่าโอเค ฉันอ่านได้เนื้อหานี้สนุกสนาน เราก็จะกระตุ้นความสนใจของเราเนี่ยไปที่บทอื่นด้วยนะคะ เวลาที่เราอยากจะรู้นะคะ ก็จะสร้างความเชื่อมโยงให้กับสมองมากขึ้น และสมองของเราก็จะเปิดใจให้กับเนื้อหาใหม่มากขึ้นนะคะ